สวัสดีค่ะ เช้าแล้วนะคะตอนนี้ วันนี้นะคะเราจะไปทัวร์ที่เอ่อเอ่อ
จะกินอมอะไรนักหนา
บึงกาฬ <laughs> จะไปบึงกาฬนะคะ แล้วตอนนี้เราก็ถึงคำตะกร้าแล้วนะคะ ตอนนี้กำลังขับรถตามเอ่อรถเด็กนักเรียนอยู่ค่ะ หน้าตาสดใสจิ้มลิ้มนะจ๊ะ ดูว่าเขาจะไปเรียนที่ไหนกันนะคะเราก็ต้องหาความสุขระหว่างทางนิดนึงนะคะ
เราจะไปกินอะไรกินเลย
ตากล้องก็เห็นใครสวยๆก็
ถ่ายถ่ายไว้
ซูมๆนิดๆนะคะ แล้วก็ถ่ายอะไรอย่างนี้นะคะ
วันนี้เราจะไปกินอะไรเจ๊เพน
เออวันนี้นะ
อะไรเด็ดที่นั่น
บอกบอกขออ่อยไว้นะคะว่าขอสักสามร้านนะคะว่า แบบร้านเด็ดร้านดังอะไรอย่างนี้นะคะ แบบเราจะได้แบบหาโอกาสไปเช็คอิน แล้วก็ไปลองชิมดูนะคะว่า
ก้อยกุ้งหรือเปล่า
จะเป็นยังไงนะคะ ขออ๋อยส่งมาสามร้านน่ะน่าจะมีร้านกาแฟนะคะ แล้วก็มีร้าน ต่อตำยำนัว อันนี้น่าจะชอบนะคะเออต่อตำยำนัวนะคะ
เลิศอันนี้เลิศ อันนี้เลิศอันนี้เลิศ
เดี๋ยววันนี้เราจะไปเช็คอินกัน เดี๋ยววันนี้เราจะไปดูสิคะว่าที่สาขาบึงกาฬเนี่ย สาขาเราย้ายใหม่นะ ย้ายใหม่มานานหรือยังอะแอน เราย้าย
มาปลายปลายปีที่ปลายปีปลายปี
ปลายปี อันนี้ถือเป็น grand opening สาขาใช่ไหมเนี่ย เพราะตั้งตั้งแต่ย้ายสาขามายังไม่เคยไปเลยนะคะ เดี๋ยวมาตามดูว่า
กลางปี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 กลาง
กลางปีนี้ใช่ไหมย้ายย้ายย้ายที่ใหม่นะคะ จากที่เดิมที่เคยอยู่มานานมากเลยนะคะ โอ๊ยปั๊ม ถึงแล้วค่ะ ทุกคน ตอนนี้เรามาถึงแล้วนะคะ ตอนนี้มาถึงบึงกาฬแล้วนี่เลย อึ้งกุ่ยเฮง โห อากาศดีค่ะ ไม่ร้อนอย่างที่คิดนะคะ มาถึงแล้วบึงกาฬน่ะไกลมากเลย นั่งรถตั้งแต่ตีห้าครึ่ง แวะปั๊มแค่สองครั้งเอง เอามาดูหน้าร้านกันนิดนึง เป็นครั้งแรกที่มานะคะเนี่ย ตั้งแต่ย้ายที่ใหม่ นะคะ ข้างในข้างในไปอีกนิดนึงก็ถึงในเมืองแล้ว นะคะ ก็ถึงสี่แยกไฟแดงนะคะร้านเรา นะคะ น้องก๊อต สีชุดนะคะ กับสีปุ๊บปุ๊บนะคะ ตอนนี้กลืนกันมากเลย สวัสดีค่ะ พี่หลินคนนี้นะคะ เป็นการตลาดเขตนี้นะคะ มากี่วันแล้วคะพี่หลิน
สองวันแล้วครับ
สองวันนอนนี่ไหมคะ
นอนนี่ครับ
เขาให้นอนในร้านหรือเขาให้นอนข้างนอกร้านคะ
ในร้านอยู่ครับ
ในร้านอยู่นะคะหุยอ้อ ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะคะ ตอนนี้เป็นเวลากำลังจะเก้าโมงนะคะ เรามีคิวไลฟ์เก้าโมงครึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วตอนนี้นะคะ น้องๆเราก็กำลังเตรียมการนะคะ ก็กำลังติด number นะคะ เพื่อที่จะเอาไปไลฟ์สดนะคะ เพราะว่าเราการมีจัดรหัสสินค้านะคะก็ตอนนี้ต้องบอกเลยว่ารถเยอะมากเลยนะคะ แล้วก็ รถเยอะจริงๆนะ คือแบบว่ามีอยู่สาขาอยู่แล้วนะคะ ประมาณสี่สิบคัน แล้วก็เราขนมาอีกนะคะ ประมาณยี่สิบห้าคันอะที่นี่ก็เลยรถเยอะมากค่ะ แล้วก็มีมีรถเกรด A นะคะ แล้วก็มีรถแบบว่าราคาเงินสดด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะพามาดูสินค้ากันนะคะว่า เราแบบมีสินค้าอะไรแบบว่า โอ้ยเนี่ยดูดิ อันนี้เป็น อันนี้เป็นรุ่นไหนเนี่ยมือสองนะคะเนี่ยเห็นไหมรถเยอะมากเลยค่ะ เดี๋ยวขอดูป้ายราคานิดนึง คันนี้ยังไม่แขวนป้ายนะคะ เด็กๆ แขวนป้ายราคาให้เรียบร้อยด้วยนะจ๊ะ คันไหนยังไม่เอาป้ายราคาขึ้น นะ มาดูกัน คันนี้นะคะ สีแดงแรงฤทธิ์คันนี้ โอ้โห คือบอก ป้ายราคาก็ไม่ยอมออก ลมนะคะ ตอนนี้อากาศแบบกำลังสดใส เนี่ยคันนี้คือบอกเลยว่าน่าซื้อมากนะคะ เป็นตัวดิสเบรกสตาร์ทมือนะคะเนี่ย สตาร์ทมือนะคะเวฟร้อยสิบไอนะคะ รุ่นปี สองพันสิบเก้า ต้องบอกเลยว่า ราคาน่าจับต้องมากนะคะ เงินสดนี่เบาๆเลยนะคะ สามหมื่นแปดพัน อันนี้มีส่วนลดและมีของแถมนะคะเนี่ย แล้วแบบเงินผ่อนเห็นไหมอ่ะ คือราคาแบบ ราคาสบายมากนะคะ ราคาเงินผ่อนแค่ หกหมื่นหกพัน นะคะ แล้วก็ค่างวดนี่ไม่ต้องพูดถึงค่ะ คือแบบผ่อนสบายแบบผ่อนสบายใจมากๆเลยนะคะ เนี่ยคือผ่อนได้ตั้งห้าสิบงวดนะคะโหแบบงวดละเท่าไหร่ดูดิน้องก๊อตพันสองห้าสิบอ่ะ เบามากๆเลยนะคะเนี่ย คันนี้น่าซื้อมากๆเลยค่ะ ขอบอกราคาแบบ ราคาน่าประทับใจอ่ะ มีคันไหนราคาแบบเด็ดโดนอีกอ่ะตัวเอง เนี่ยคันนี้นะคะ ราคาเงินสด เนี่ยค่ะ จี ที หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คันนี้นะคะ รุ่นปี สองพันสิบหก นะคะ เพิ่งจะสี่ปีเอง ราคาเขาเบามากค่ะ สองห้าเก้า นะคะ คือแบบว่าหายากมากเลยนะคะ คือแบบรถดีๆ แล้วก็แบบราคาเบาๆนี่นะคะ เห็นไหมราคาเบามากนะคะ แค่ สองหมื่น ต้นๆเองนะคะ โอ้ นะ อันนี้ล่ะ อืม อันนี้เงินผ่อน เป็นราคาที่แบบว่า เป็นราคาที่แบบเห็นแล้วแบบว่าคนซื้อต้องปลื้มปริ่มอ่ะ นะคะ รถมือสองทุกวันนี้คือแบบราคามันก็ไม่เหมือนเดิมแล้วนะคะเพราะว่าอะไรอ่ะเพราะว่ารถแต่ละปีนะคะต้นทุนมันก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆอ่ะเนาะแต่อย่างคันนี้นะคะเป็นรถเกรด เอ นะคะเนี่ยรุ่นปี สองพันสิบเจ็ด ราคาเงินสดแค่ สามหมื่นสี่พัน เองนะคะแล้วก็เงินผ่อนเนี่ยโหไม่ถึง หกหมื่น ค่ะ ห้าหมื่นแปดพัน นะคะเงินดาวนี่บอกเลยว่าสบายมากนะคะที่ที่ตั้งไว้เนี่ยคุณลูกค้าก็สามารถต่อรองได้ด้วยนะคะแบบ ดาวห้าร้อยดาวพันหนึ่งแบบนี้ค่ะก็ได้นะคะเห็นไหมคะเนี่ยงวดพันสองผ่อนแบบผ่อนสบายมากค่ะสี่สิบ สี่สิบหกงวดก็ สี่ปีเลยนะคะเนี่ย ขาดอีกสองงวดก็ครบสี่ปีเลยค่ะแบบผ่อนสบายสบายใช้งานแบบไม่ต้องกังวลไปเลยนะคะ ฝากร้านด้วยนะคะคุณลูกค้า อึ้งกุยเฮงนะคะสาขาบึงกาฬนะคะตรงตรงนี้นะคะเราอยู่ที่ก่อนถึงสี่แยกไฟแดงบึงกาฬนะคะก่อนถึงเลยนะคะตรงนี้คือแบบเป็นจุดสังเกตเห็นได้ง่ายมากเลยมากเลยนะคะวิ่งตรงเข้าเมืองมา อืมตรงนี้ก็จะมีเพื่อนบ้านเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ แอออยู่ฝั่งถ้าเข้าเมืองมานะคะถ้ามาจากศรีวิไลนะคะก็จะอยู่ฝั่งซ้ายนะคะก็คือจะเห็นเลยนะคะป้ายร้านสีส้มนะคะสดใสเลยค่ะวันนี้ก็ เดี๋ยวเราขอตัวนะคะเดี๋ยวขอตัวไปไปทำงานก่อนนะคะเดี๋ยวเขาไม่จ่ายเงินเดือนนะคะเดี๋ยวเราพบกันใหม่อีกทีหนึ่งนะคะบ๊ายบาย นับสี่เลยค่ะ นับสี่เลยค่ะตอนนี้นะคะขึ้นแท่นเลยนะจ๊ะเตรียมพร้อมนะคะกระดิ่งแชร์ด้วยนะจ๊ะเจ็บไม่ถูกสี่ยังไม่ถูกค่ะอ่านี่นี่นี่ มีคนตอบถูกแล้วนะคะ อันนี้ราคาไหนพี่แอน นับสองค่ะนับสองที่ฝาทับนะคะตอนนี้สองหมื่นสี่ฝาทับนะคะ จริงๆนะพนักงานเนี่ยเขาที่อยู่ก็เปลี่ยนเป็นนอนได้ นะคะ ตอนนี้นะคะเจ๊เพนก็ไลฟ์สดประมูลรถเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะก็ รถทั้งหมดเราเอามาหนึ่งลำรถนะคะ หนึ่งลำรถเลยนะคะแล้วก็ ที่ยังไม่ได้ขายนะคะก็มีแค่สองคันเท่านั้นนะคะวันนี้ก็บอกเลยว่ามาไลฟ์สดที่เนี่ยประสบความสำเร็จว่าคุณลูกค้าสวัสดีค่ะมาดูรถเหรอคะ คะ มามาได้เลยนะคะคุณลูกค้าเชิญดูได้เลยค่ะ อ่ะมามาเลยจ้าลูกค้าจะถามราคานะคะตอนนี้ก็คือแบบเป็นเวลาเที่ยงเที่ยงกว่าแล้วนะคะก็ ไลฟ์สดเสร็จนะคะเดี๋ยวเราก็จะร่วมรับประทานอาหารกับสาขานะคะวันนี้วันนี้ต้องบอกเลยว่าประสบความสำเร็จมากนะคะนอกจากลูกลูกค้านะคะ ซื้อผ่ ไลฟ์แล้วนะคะ ก็ยังมีลูกค้าที่เข้ามาที่ร้านนะคะ แล้วก็มา เอฟ ที่ร้านไปนะคะ ก็ประมาณห้าคันด้วยกันนะคะ วันนี้ ถ้าใครสนใจนะคะที่จะร่วมประมูลนะคะ ซื้อรถราคาถูกกับเจ๊เพนนะคะ ก็ สามารถสอบถามมาได้นะคะ ทางช่องทางด้านล่างนี้นะคะ ที่ขึ้นไว้ให้นะคะ เพราะว่าเราจะมีการประมูลกันอยู่เรื่อยๆนะคะทุกอาทิตย์เลยก็ว่าได้นะคะ ยังไงก็ติดตามทางช่องทางด้านล่างนี้เลยนะคะ วันนี้ต้องขอขอตัวไปรับประทานอาหารเที่ยงก่อนนะคะ เพราะว่า อ่าเดี๋ยวเจอกันตอนบ่ายอีกทีนึงนะคะ ว่าเจ๊เพนจะไปที่ไหนต่อวันนี้ไหนๆก็มาบึงกาฬแล้วนะคะ ก็อยากจะอยู่ให้คุ้มอ่ะก็อยากอยากรู้ว่าเอ๊ะบึงกาฬนี้เขาแบบทำอะไรกันบ้าง รับประทานอะไรคือเราแบบว่าเป็นสายที่แบบชอบชิมนะคะ เดี๋ยวเราจะไปชิมกันนะคะว่าในบึงกาฬเนี่ยมีอะไรแบบว่าอร่อยอร่อยกันบ้างนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตไปรับประทานอาหารเที่ยงเพิ่มพลังกันก่อนค่ะบ๊ายบายหลังจากที่รับประทานอาหารเที่ยงเสร็จแล้วนะคะ คนอยู่ไหนเราก็จะไปเช็คอินที่ในเมืองต่อค่ะ ในเมื่อมาบึงกาฬแล้วนะคะ ต้องไปให้ถึง ริมฝั่งโขงค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะ ว่าบรรยากาศที่นั่นเป็นยังไง แล้วก็เดี๋ยวจะไปหาแบบเครื่องดื่มเย็นๆนะคะ รับประทานคลายร้อนกันนะคะ ไปกันเลยค่ะ มาค่ะขึ้นรถค่ะเร็วๆค่ะ เดี๋ยวตกรถนะคะ ครบกันหรือยังคะ โอเค บ๊ายบายค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงริมโขงแล้วนะคะ แต่ว่าตอนนี้เป็นเวลา บ่ายโมงครึ่งอ่ะ ริมโขงก็ยังไม่มืดนะคะ สว่างมาก เราก็เลยนะคะมา ชิมบรรยากาศริมโขงกันนะคะ เป็นร้านกาแฟนะคะ ตอนนี้เราเจอแล้วหนึ่งร้าน บรรยากาศแถวนี้ดีนะคะ แบบร่มรื่น อากาศเย็นสบายอ่ะ นี่มีคนลงมารอเราแล้วนะคะ แอบร้านกาแฟกาแฟเขาเปิดหรือยังอ่ะ
เปิดแล้วเปิดแล้ว
หรอป่ะ มาดูกันค่ะ ตรงไหนเอ่ยโหบรรยากาศน่านั่งนะคะเนี่ย สวัสดีค่ะ แอนสั่งอะไร มีอะไรแนะนำไหมคะน่ะ
เมนูเป็นกาแฟครับ
เมเมนูที่ต้องโอ้กาแฟชาแอปเปิลใช่ไหมล่ะ
กาแฟนมสดแล้วก็
กาแฟอะไรที่นี่ทำแล้วอร่อยที่สุด
อร่อยทุกตัวเลยพี่
อร่อย
อร่อยทั้งหมดเลย
เอา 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 เอาเอสเพรสโซ่เย็นค่ะ
ได้ครับ
อืมแอนเอาอะไร ก๊อตเอาอะไรคะน้องก๊อตน้องก๊อตเอาอะไรคะ มีเมนูกาแฟแล้วก็มีเมนูแบบว่า
ชามะนาว
อะไรนะชามะนาว ชามะนาวหนึ่งค่ะ
ได้ครับ
แอนสั่งยัง บรรยากาศน่านั่งมากเลยนะคะเนี่ยตอนเย็นคนเยอะไหมคะเนี่ย
ที่ร้านหรือว่าริมโขงครับ
ที่ร้านค่ะ
ที่ร้านเรื่อยๆครับแต่ริมโขงคนก็มาวิ่งอะไรเยอะอยู่
เรื่อยๆเหรอคะ ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
มีมีหนุ่มๆเยอะไหมอ่ะ
เยอะครับถ้าหนุ่มๆที่ร้านเยอะมากเลยพี่
หนูแบบเดี๋ยวที่ร้านนี่ใช่หนุ่มๆเยอะถ้าที่ริมโขงล่ะคะ
ใช่ เยอะยิ่งกว่าอีกนะ
หนุ่ม จริงเหรอ
ใช่ครับ
ที่นี่แบบคนนิยมชอบแบบชอบออกกำลังกายกันใช่ไหม
ใช่ครับผม
โอ้โห อยากมาอยากมีแบบว่าบรรยากาศแบบนี้บ้างจังอะปกติเราเลิกงานแล้วเราก็ ไปแล้วนะคะแล้วนะไปแล้วนะคะคือคนที่ไม่อยากลงนะ <laughs> ไปแล้ว ร้านนี้น่านั่งค่ะบรรยากาศแบบชิลนะคะ เย็นด้วยนะคะตอนเย็นมาอากาศดีใช่ไหมอะ
อากาศเย็นดีครับพี่
มีมีหมอกลงหรือยังคะแบบเวลาเย็นๆมาหรือว่าเช้าเช้า
เช้าเช้าต้องเช้ามืดครับถ้าอยากให้ดูหมอก
เช้ามืด แต่ว่าอยู่ที่เนี่ย ฝั่งนู้นคือประเทศลาวใช่ไหมคะน่ะ
ใช่ครับ
ใกล้มากเลยนะคะเนี่ย
ห้องน้ำอยู่นี่ใช่ไหม
ใช่ครับผม
ทำไมจ้าจ้าทำไมล่ะจ้า ตอนนี้พนักงานกำลังวุ่นวายนะเมื่อกี้บอกไม่ลง อ๋อ โอ้ยออกสื่อมากเลยนะคะ เนี่ยคืออยู่บึงกาฬนี่ค่ะบอกเลยว่าเห็นแบบฝั่งโน้นใกล้มากเลยนะคะแบบว่าแต่ว่าแบบส่องออกไปอ่ะกล้องอาจจะไม่ค่อยเห็นนะคะ คือแบบว่าใกล้มากเลยนะคะคือถ้าเทียบกับที่นครเนี่ยนะคะ ที่นี่แบบ เหมือนเราเหมือนเราอยู่แบบว่าอ่า อยู่เอเชียทีคแล้วมองไปฝั่งตรงข้ามค่ะอารมณ์ประมาณนั้นเลยค่ะใกล้มากนะคะอันนี้ คือถ้าใครอยู่แถวแถวบึงกาฬนะคะหรือว่าถ้าจะมาเที่ยวบึงกาฬแนะนำร้านนี้เลยนะคะตรงนี้นะคะเป็นจุดที่ดีมากๆเลยค่ะพี่ชื่อร้านอะไรนะคะลืมอ่านป้าย
Coffee Chill Cafe ครับ
Coffee Chill Cafe นะคะชื่อต้องบอกเลยว่าดีมากเห็นไหมนี่คือคนบอกไม่ลงนะคะตอนนี้คือยืนมองต้นไม้อยู่หน้าร้านนะคะ ตอนนี้นะคะก็ นั่งชิวๆอยู่นะคะหลังจากไป ซื้อกาแฟมาเรียบร้อยแล้วค่ะตอนนี้ก็มานั่งชมบรรยากาศริมโขงนะคะดีนะที่เราแบบว่ามีป้ายนี้นะคะ สุดเขตอีสานเหนือนะคะ อันนี้คือฝั่งนี้เป็นบึงกาฬนะฝั่งโน้นเป็นปากเซนะคะวันนี้ก็ ใกล้จะจบทริปกันแล้วนะคะอันนี้คือถือว่าเป็นแบบว่าแวะ ก่อนกลับบ้านนะคะของทริปนี้นะคะก็มาแบบว่าหาเครื่องดื่มเย็นๆนะคะแล้วก็มาดูว่าเพื่อนบ้านเราเป็นยังไงนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะเดินทางกลับแล้วนะคะก็ ฝากลูกค้านะคะ หรือว่าคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ติดตามเราด้วยนะคะ คลิปหน้า เดี๋ยวเราจะพาไปเที่ยวที่บอระบือนะคะ มหาสารคามนะคะ เดี๋ยวติดตามกันนะคะว่าเราจะไปแวะนะคะ ที่ไหนกันบ้างนะคะ รอบหน้านะคะ ก็เร็วๆนี้นะคะ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะเดินทางแล้วนะคะ บ๊ายบาย